โจผักกิน อุ้ยหอม <laughs> ร้านกับข้าว ร้านกับข้าวกับร้านคาเฟ่อยู่ใกล้เลยที่จะมา มุมดีมาก
อืม
เอา
ไม่ต้องเยอะนะ
เอาส้มตำ ขนมเส้นน้ำหมูหนึ่ง แค่เล็กหนึ่ง
เล็ก
ช่วยละ20 บาทเอง
ๆอืม
มีผักมาให้ด้วยหอมเนาะ
มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำใสที่ใส่เส้นข้าวปุ้น
เส้น เส้นหมี่อ๋อมันไม่ใช่เส้นหมี่มันคือเส้นขนมจีนสด
เออมันเส้นขนมจีน
ตำฮอมพูดถึง เครื่องเยอะมาก
น่ากินมาก ไอติม
ไอติมกะทิสด เครื่องแล้วแต่วัน หวานเลย
มัน
อร่อย แมวเด็ก นะอยู่ข้างกันเลย โอ้มายงชิด
อ๋อ
อืม อืม เข้มข้น นมอยู่ด้านล่าง อร่อย อืม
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 อ๋อเค้ก ไม่เคยกิน ธงสีสีนี่เรียกธงอะไร ในของเนปาล มาเที่ยวเนี่ยเลยทวีป ลำปางแพร่ มีคอร์ส
น่ารักมากเลยอะ
สวย
20 บาท อันนี้ถุง50อันนี้ถุงละ100เจ้า แต่พูดถึงแบบนี้จะคุ้มกว่านะเจ้า ถุงละ250กรัม เจ้า อันนี้สองถุงมันก็จะเป็นครึ่งโล
อืมครับ
เดี๋ยวนะ
นี่รวมกันได้ไหมครับ ตั้งไงนี่ไหม เอาชุดหนึ่งครับชุด50
เอา50 บาทนะครับชุดหนึ่งนะครับ
ครับ
เจ้า
ขนมข้าวเหนียวปิ้ง
นี่น้ำเต้าหู้ให้ตอนเช้า
สวยจังอ่ะ
แกไม่นอนแบบนี้6 โมง โอ้
เรามาถึง แพะเมืองผี 8:13 เงียบมากไม่มีคนเลย
เดินไกลไหมครับ
150 เมตรนะครับเดินเข้าตามทาง
โอ้นิดเดียวใช่ไหม
ครับแป๊บหนึ่งครับ
โอเค
เรามาถึงตอน8 โมงนะ
ไม่มีคนเลย มีตาปั๊มเลยนะ
ไม่มีคนเลยแล้วก็อากาศเย็นดี เงียบเงียบ
ข้างในมีร้านข้าวร้านน้ำอยู่นะ
อ่าใช่
เปิด แต่เช้าอยู่
เป็นแผนที่นะ อยู่ด้านไหน เดินเข้ามาไม่ไกลประมาณ150 เมตร เออ ก็สวยดีนะเนี่ย อ๋อ เออ สวยดีอะ มุมนี้สวยเนี่ย ด้านบนเป็นจุดชมวิว เดี๋ยวเดินขึ้นไป สวยดีอะ มันแห้งๆ ไม่แน่ใจ เฮ้ย เดินขึ้นมาแล้วรู้สึกมันสวย เห็นภาพมุมสูงแล้วมันสวยขึ้นนะ ภาพมุมสูง เฮ้ย มันเป็นภาษาเหนือ ผาผอแล่ ดูนั่นสิ Look at อ๋อ ดูดี ดูดี <laughs> ให้ดูวิว โอ้ ภาพมุมสูง
เขาไปว่าในงานปรับ10,000ให้100,000โอ้งานของ
ไม่เห็นอะไรเลยอะ 12 ปีนักษัตริย์ นี่ มีกับข้าว
กินข้าวกันกินข้าว
เรารอดแล้ว โอ้ ตอนเย็นน่าจะได้กินอยู่ส้มตำ เดี๋ยวว่าควายสวยเต็มต้นเลย ว้าว
ดอกขจรหรือเปล่าวะ ที่เรามาผัดกินอ่ะ คล้ายๆเลย
เขาก็ไม่ใส่หมวกว่ะ <laughs> รับลม
ที่ไม่ใครขับรถมาเนี่ย
โอ้ย สวย โอ้ดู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  เอ
ถ่ายเลย
ถ้ามีก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็คือทางวัดก็ ทำสาย
อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เขามาแขวนเขียนไว้แล้วก็มาแขวนตามราวสะพานกับต้นไผ่น่ารักอ่ะ อ๋อ ฝั่งนี้มันจะเป็นบ้านต้นไม้ที่หลวงพี่บอก
ว้าว เขียนแล้วก็ห้อยเอาไว้ โอ้ โอ้โห ไม่นานหรอก
เขาไม่ถึงอ่ะเหมือน
โอ้ยเยอะมากเลยข้างบน
โอ้ยข้างในก็มี เอาแคบใส่งา อร่อย
อืม
น่ากิน สดชื่น
อืม
ที่พักเราคืนนี้ โอ้โห ห้อง ใต้ถุนเหมือนใต้ถุนบ้าน โอ้โห นั่ง นี่แล้วก็เปิดวิวอย่างนี้ดูได้ด้วย อ๋อได้หนูดีนะเนี่ย ขอบอกให้ออกมา
โอ้ยเก่งกว่าบอกกล้องมาเหรอพี่ครับ
Have you seen the sun over the seas? All seven call for me, but she's in the throes of love, and he's a lonely lad. Have you walked the hills of a highland trail? All my friends are there, but she's a comfortable girl.